ครับอ่ะวันนี้ก็อยู่กับเกมเศรษฐีเหมือนเดิมนะครับอ่ะวันนี้ก็จะมาลองแก้ไขข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับยุนอาชุดแว่นน้ำนะครับใส่หมวกไฟฟ้าเล่นมันทับกันหรือเปล่านะก็คือผมไปเห็นฝั่งเกาหลีเขาเล่นกันนะครับเป็นเต้าตัวไซคีนะครับถ้าจําชื่อไม่ผิดน,นะจี้กับสกิลก็เหมือนกับยุนอาบ้านเราเลยครับแต่ผมไปเห็นเขาใส่หมวกไฟฟ้าเล่นกันและและมันไม่ทับกันนะครับอ่ะ ผมก็เลยจะมาลองขายข้อสงสัยดูแล้วกันนะใช้หมดไฟฟ้าเล่นนะครับอ่ะก็ใส่เป็นเซ็ตนี้แล้วกันนะออฟมันยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับรีแม่งได้แต่ของเนานะประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะมันจะทับกันหรือเปล่านะมาดูกันเลยแล้วกันอ่ะช่วงนี้ไปแมปใหม่ไม่ได้เลยครับนี่ศึกเดือดกันเต็มไม่ไหวครับ มาดูวันดีกว่านะว่ามันทับกันหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบกันนะกับหมวกไฟฟ้ากับหมวก50%นะหมวกในตำนานนะฮะจะมาลองดูนะว่ามันจะทับกันหรือเปล่าอ่ะมีคนเล่นกับเราไหมเนี่ยห้องเพชรเนี่ยไม่มีที่ผมต้องไป 10m นะฮะอ่ะยังมีนะครับอะไรเนี่ยคุณเซเวอร์เนี่ย สามหลังไหมเนี่ยแส่สามหลังด้วยครับอย่างนี้หนักนะคือเซตนี้เราไม่มีน้ำหอมนะครับตกเมืองทีก็คือหนักนะครับเจอหลุมดำดักช่องบีนนี่จบเลยนะเยี <c> ่ <oughs> บินแล้วนะเปิดสี่กันแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นจี้ติดตัวของยุนไอย,ยุนอาชุดแว้น้ําออกนะครับอสิบแล้วกันนะครับมันไม่ทับกันนะดูจากอย่างนี้นะครับคือมันจะสลับกันออกนะฮะเมื่อกี้เป็นจี้ของหมวกออกนะครับก็ดูดูวนไปเนาะมันจะทับกหรือเปล่าบินด้วยวะน่สองนะครับอันนี้เป็นหมวกออกนะฮะ อันนี้หมวกหมวกเก็บเปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยนะครับมันยังไม่ออกจริงๆนะไม่ออกด้วยหมวกหมวกไม่ออกเลยครับอันนี้เก็บเปอร์เซ็นต์อยู่นะมาจะตัดหรือจะยังไงเอ่ยนายเราจบได้เนะี่ยเขาตัดเรานะงั้นเดี๋ยวลองเบิ้์นสองดีกว่า สังเกตได้ว่าหมวกไม่ออกเลยนะครับนะสังเกตได้เลยว่าหมวกไม่ออกนะครับมันเก็บเปอร์เซ็นต์อะไรของมันก็ไม่รู้นะมีดูดไหมเนะี่ยไม่มีเนาะหลุมดำช่องบินแน่นอนอะ่ะเออตายแล้วอย่างนี้เราเบิ้ลปีไม่ได้ละเมืองแพงบอห้าล้านนะครับ แพงเอาเรื่องเหมือนกันนะยีห้าล้านหมวกไม่ออกนะครับสังเกตได้นะหมวกไม่ออกมันจะเก็บเปอร์เซ็นต์เอาจริงนะเก็บเปอร์เซ็นต์ขนาดนี้ผมว่าเกินร้อยแล้วมั้งโดนยกแน่เลยครับต้องเบิ้ลสองละแต่ลองกดคู่นะครับหมวกออกนะครับ ยังไงผมยังงงเหมือนกันนะเมื่อกี้หมกออกนะครับคือสรุปได้ว่ามันออกสลับกันหรือเปล่าตายแล้วเอาเมืองไปหมดเลยงั้นเดี๋ยวลองกดคู่บนสองดีกว่า ไม่ออกนะฮะหมวกไม่ออกนะครับแต่เบิร์ได้เว้ยอันนี้หมวกออกนะครับสรุปได้ว่ามันออกสลับกันนะตาแรกตาแรกที่ผมทอยน,นี่เป็นจีต้ตัวของนางออกนะครับผมเล็งจบเกาะดีกว่า นี่ไม่ออกนะครับอย่างนี้ไม่ออกบึง์สองกดคู่แล้วกันนะฮะไออันนี้เป็นความสามารถนะครับ <c oughs> เพิ่มอัตราการคู่ลูกเต่านะครับตีง่ายหรือว่ามันออกสลับกันนะครับนะฮะถามว่าดีไหมผมก็ว่ามันก็มองว่าโอเคนะ <c oughs> เดี๋ยวอีกสักรอบแล้วกันครับ ชนะบ่อยเหมือนกันนะเนี่ยนะครับอีกรอบนึ่งแล้วกันเนาะเมื่อกี้ผมว่ามันเก็บเปอร์เซ็นต์มากไปหน่อยนะตีง่ายเลยว่ามันออกสลับกันนะคือถ้าเรากดคูคี้เนะี่ยคูขี่นะเปอร์เซ็นต์ถอยแมนมันก็เป็นจิตติวตของนางจะออกนะครับแต่ถ้าเราไม่กดคู่คี่จะเป็นหมวกออกนะครับออกสลับกันนะหมวกสายฟ้ากับไอหมวกติดตัวของนางนะมันจะออกสลับกันนะครับนะ ผมน่าจะเข้าใจถูกนะเทสอีกต่างแล้วกันเดี๋ยวเราไปลองเทสหมวกไฟฟ้านะครับไม่ใช่หมวกไฟฟ้าดีหมวกในตำนานนะห้าสิบเปอร์เซ็นเหมือนกันอะไรจะออกนะครับเอ้แต่หมวกห้าสิบเปอร์เซ็นนี่ที่ผมเทสไปตอนนั้นนะที่ผมรีวิวเจาตัวนี้ไอ้นั่นออกนะจิตต์ตัวออกนะจิตต์ตัวหมวกนะถ้าเราเล่นตัวนี้แล้วใส่หมวกในตำนานไปนี่ ไอ้จิตตัวนางจะออกนะครับอ่ะร้อ,องให้เลยเหรออ่ะถอยแล้วกันครับชี้แปดเลยเอ่อสิบสองแล้วกันนะอันนี้หมวกหมวกเราออกนะครับไม่รู้ว่ามั่วแล้วตกใจอะไรพี่ ไม,ไม่ได้ม่เล่นสายสามหลังนะครับอย่างนี้ก็ยากเหมือนกันนะสายดูแต่ไม่เล่นสามหลังเนี่ยเดี๋ยวเราเอาสิบดีกว่าติดเบิ้ลอยู่เนาะสิบสองเลยเว่อมั่วละคือหมวกไฟฟ้ามันออกใช่ไหม กดขี้แล้วกันนะครับโอเคโอ้มีตาแหนมเพอที่ถูกปลุกอย่างนี้เสียเปรียบแลวเนี่ยไปเอาเงินมาเอาเงินมาจ่ายเงินมาอูวบินชักดาบอะไม่จ่ายเงินแล้วด้วยอ่ะสิแล้วกันครับมันออกไหมเนี่ยผมยังไม่เห็นจี่ตตัวน้ออกเลยนะ ออกปะไม่ออกเนาะอืมที่ตัวนางไม่ออกเลยอะไม่ออกจริงนะที่ตัวนางเดี๋ยวรอดูไปยะๆก่อนแล้วกันไม่ออกนะครับ แต่ผมสงสัยว่าตาแรกมันออกนะไอ้ที่เล่นทดลองเทสเนี่ยตาแรกอ่ะกดคู่ด,ดีกว่าสิบสองเบอร์สองแล้วกันสี่งั้นสิบสองดีกว่ามันไม่ออกสลับกันเนาอ,อเดี๋ยวก่อนนะ อ๋อมันออกสลับกันหรือเปล่าเนี่ยแบบออกสลับกันแบบนี้นะครับเหมือนเราก,กดคู่ขี้ไงถอยแม่นขึ้นปะเบิ้นดีจังวะอะไรเนี่ยพี่นี่อีโมโเยอะจังจ<ร>นางฟ้าเลยเหรอเอามือนดีกว่าเขาไม่น่าจะมีเงินซื้อเมืองก็ได้นะครับรไม่น่าจะซื้อได้นะ ซื้อได้ด้วยเว้ยไปเบิ้ลดีมากเลยอะนะครับมัวม่วครับมัว่วมั่วล้วนๆตานี้เ <c oughs> อ่อ มันออกทับกันไหมเนี่ยผมยัง,งงงอยู่เลยนะเหมือนถ้าเรากดคุกกี้ไปด้วยมันจะทอยแม่นขึ้นเนาะตแต่จี้ตัวนางนี่ไม่ออกเลยนะตยแต่ผมพั้งใจทำไมเบิร์ตมัออกดีจังวะวคือเบิร์ดออกดีมากครับออกทุกรอบเลยอเฮ้ยเบิร์ตออกดีมากอะ่ะ บินฟรีเว้ยคือเบิ้ลเบิ้ล็ลกดีมากนะครับหวงไม่มาเสียดายเหมือนถ้าเรากดคู่นี่มันจะทอยแม่นขึ้นใช่ปะไม่ใช่เว้ยไม่จบแล้วกันเดี๋ยวลองดูไปเรื่อยๆครับเขาไม่มีเงินแล้วตอนนี้ จี้ติดตัวนางไม่ออกเหรอแต่ตอนแรกนี่จี้ติดตัวนางออกนะครับไอเกมที่เราเทสเกมแรกนะทำไมตอนนี้มันไม่ออกเลยเนี่ยเป็นหมวกออกแทนนะเนี่ยอ๋อนี่ครับออกกันสลับกันนะครับเห็นแล้วนะครับว่ามันสลับกันนะอ่ะโอเคเนี่ยครับออกนะครับออกสลับกันนะครับอ่ะผมว่าถ้ามันโหดถ้ามันดีขนาดนี้ผมว่าโหดเหมือนกันนะ ใส่หมวกเล่นเนี่ยถือว่าเถื่อนอีกแบบหนึ่งนะครับอ่ะก็โอ๊ยโดนดูดปะเฮี้ยเถื่อนจังวะคนน่าจะก,กันนะครับกันลายนะตรงเอา้าไม่วางตรงลายแล้วเหรออาบินออกอดีโดนอีกนะอ่ะใช้ไปเบิ้ลสี่ก่อนครับนะฮะ สองแทนเว้ยมันออกสลับกันนะเห็นได้ว่ามันออกสลับกันนะอ่ะจบไปแล้วกันผมว่าโหดนะตัวเนี้ยหมวกมันออกสลับกันอย่างเงครับโหดเหมือนกันนะบินบินดีเหมือนกันนะเนี่ยอะโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาเทสหมวกค่าสิกันดีกว่านะครับ ชนะรัวๆเลยอ่ะมันต้องอวยเราบ้างนะครับชนะขนาดนี้นะ <c ười> คือไปเล่นไอ้แมปใหม่มันมากครับสึกเดือดชนะรัวๆครับเพชรขึ้นมาพันกว่าแล้วนะอ่ะเปลี่ยนจี้กันแล้วกันครับใส่เป็นหมวกดีกว่าอ,อันนี้แล้วกันผมจะดูมันจะทับกันหรือเปล่านะครับ แต่ผมลองเล,ล่นนะครับว่ามันไม่ทับกันนะไม่ใช่มันไม่ทับมันทับกันนะครับจี้จิตตัวเราจะออกแทนหมวกนะครับอ่ะก็มาทําให้ดูให้เห็นแล้ว,ลวกันนะครับถามกันมาเยอะเหมือนกันนะครับอ่ะผมก็จัดให้แล้วนะ คือสรุปได้นะง่ายๆนะครับว่าหมวกไฟฟ้าเล่นกับไอ้เจ้าตัวยูน่าชุบน้ําสูบได้ว่ามันไม่ทับกันนะครับเห็น <He ard S 2> ได้ว่ามันออกสลับออกสลับกันนะฮะไม่มีคนเล่นเลยอ่ะไปสิบเอ็มได้ปะ่ปะสิบเอ็มแล้วกันนะครับห้อพงพิทเลยแล้วกัน คุณหายไปไหนหมดอ่ะอผมว่าก็เวิร์กดีนะครับเล่นไอ,จอ้จ้าตัวนี้ใส่หมวกใส่หมวกไฟฟ้านะออกสลับกันก็ถือว่าโหดเหมือนกันนะโหดไปอีกแบบนะครับแต่มันจะเปิงช่องจี้สิประเด็นคือมันจะเปิงช่องจี้นะครับแต่ถ้ามัน ใส่แล้วมันโหดอะครับมันดูเท่ะแต่มันเปิงช่องจี้จริงนะใส่หมวกอันเนี้ยก็แล้วแต่คนจะเล่นนะครับอ,อันนี้ผมแค่มาทดสอบให้ดูนะครับว่ามันทับกันหรือเปล่านะไม่เจอคนเล่นเลยเว้ยตายตายคุณหายไปไหนหมดอะ ไปสึกเดือดกันแล้มั้งเฮ้ยมาลองเทก่อนสักตาเนาะแล้วค่อยไปมาแล้วครับโอ้เจอจิ้งจอกสายบินแน่นอนครับน่าจะเป็นสายเบิ้ลบินนะสายสาหลังเหรอไม่เคยเห็นจิ้งจอกสายสาหลังเลยแต่ก็แน็กเหมือนกันนะเขาไม่มีนะเราไม่มีมาเบิ้ลเลยครับ แล้วไม่มีตัวมาเบิ้ลเพิ่มเงินเลยหรือไม่ก็มาเบิ้ลดูดเงินนะครับอาจจะหนักหน่อยนะเจอหมีต้องพึ่งออฟซื้อต่อครับเมืองแพงเหมือนกันนะเนี่ยสามล้านไม่รู้จะไปไหนอ่ะ อ้าวเชีย่ยไม่มีอะไรออกเลยหมวกอ๋อนึกว่าใส่หมวกไฟฟ้ามาอ่ะโอเคเบิ้ลดีเหมือนกันนะสงังเกตได้ว่าไม่มีอะไรออกเลยนะอ่ะเดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันครับหันตาไหลเนยเกาะ โอ้โหโอ้โหโอ้เบิ <Whoa. Okay. S 1> Ooh, ์ดรัวๆจ้ะโอ้ยอันนี้งานหนักแล้วครับต้องเอาเมอข้างหน้าละน่าจะต้องสละหนางฟ้านะฮะโอ้ยสามหลังออกเวยดิสิบสองปก่อนไม่มีอะไรออกเลยจ้ะเกตุกต่าเราไม่ออกเลยอะ ต้องโดนสักตาล้วมั้งครับเนี่ยอย่างนี้ชนะมาเยอะจัดเอแค่เห็นเปอร์เซ็นต์ของหมวกก็พอครับหมวกยังไม่ออกเลยทางเกมโดนเกาอ,อีกอ่ะเต็มที่เลยพี่น่าจะต้องเอาเกาะก่อนนะฮะหมวกไม่ออกเลยครับคุก,กี้อะโคตรสวยเลย ไม่ออกเลยนะครับงงกับมันเหมือนกันโดนละโดนละเหมือนจะโดนละ,ะยังดีนะเขาบินนะไม่มีอะไรออกเลยโอ้โหเสร็จแล้วสก,กิลไม่ออก เขาเอาแด์มานะเขาไม่เอาเกานะเนาะไม่มีอะไรออกเลยอะหมวกไม่ออกเลยเหรอแต่ไอ้ไอ้นี่ยังออกอยู่นะครับไอความสามารถของเจ้าตัวยุนานะถอยแม่นขึ้นนับออกอยู่นะแต่หมวกไม่ออกเลยเหรองงกับมันเหมือนกัน<笑><笑>เกรก็ติดครับแต่หมวกไม่ออกเลยเหรอ โอ้ถ้าเกีตติดขนาดนี้นี่ผมว่าอลินานานี่คงได้เมืองเยอะแหละเ <g> ก <ay> ตก็ติดนะครับแต่หมวกไม่ออกเลยนะต้องเอาครับข้างหน้าไม่งั้นเราโดนคูณสองแน่เขากันเา้านเราหมดเลยอ่ะบินอีกปะเนี่ยมีเบิ้ลสี่แถมด้วย คือหมวกไม่ออกเลยนะจ๊ะ <c oughs> อาเชียทอยซียออกหกอีกนะบินไปตดนักป้ายครับโอ้โหเปอร์เซ็นต์แพ้มาสูงแล้วอ่ะก็กต้องยอมครับทางเกเนละมวกก็ไม่ออกเลยนะอาออ่ะโอเคยอมเลยจ้ะโอโ้บินออก ลอดตายไหมครับเมืองนี้แพงเหมือนกันนะเนี่ยซื้อพอไหมอ๋อ,อซื้อต่อได้อยู่ครับโอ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 อย่างนี้หนักแล้วครับคือหมวกเราไม่ออกเลยเนะี่ยท้งเกมเนะี่ยท้ง,งที่เกตก็ติดนะครับแต่หมวกไม่ออกเลยนะไม่เข้าใจกับมันเหมือนกัน หรือว่าใส่ไอหมวกตำนานมาแล้วมันทับกันหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับโหรัวๆเลยจ้ะผมว่าเราต้องโดสนสกีมหนึ่งแหละชนะมาเยอะแล้วครับต้องโดนแล้วแหละสะกมีมผมไม่ออกเลยเออเต็มที่เลยจ้ะอ่าเอาเมืองไปเลยเอา่าให้ให้เอาไปเอาไปจบ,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 จบไปจบไป ไม่ออกเลยนะครับเกตก็ติดนะแต่หมวกเราไม่ออกเลยไม่เข้าใจเกมเหมือนกันนะเกตก็ติดแต่หมวกไม่เคยจะออกน่าจะแพ้แล้วครับอะน้หมวกไม่ออกเลยนะครับจากที่สังเกตได้นะไม่ออกจริงครับเนี่ยเล่นมาเนี่ยไม่ออกเลยอะยอมไป อ่ะผมสรุปให้ฟังเลยดีกว่าเนาะถ้าใช้ยุนอาชูไปน้ำเล่นกับหมวกไฟฟ้าบอกเลยว่ามันไม่ทับกันนะครับมาจอกสลับกันนะแต่ถ้าเล่นกับไอ้เจ้าหมวกในตำนานนี่ผมมองว่ามันน่าจะทับกันนะครับจากที่เล่นมานะจบได้เหมือนกันน,นะเนี่ยลองไหมลนะ่ะลืมไปว่าหมวกเราไม่ออกเนาะ <c oughs> อ่ะยอมเออเต็มที่เลย ไม่คนระับผมแจกผมแจกเพชรอ่ะโอเคอสรุปกันอีกครั้งนึงแล้วกันนะครับถ้าเล่นเจ้าตัวยุนอาชุดว่ายน้ำนะครับกับหมวกไฟฟ้าบอกได้ว่ามันไม่ทับกันนะครับมันจะออกสลับกันไปนะครับแต่ถ้าเล่นยุนอาชุดว่ายน้ำกับหมวกหมวกในตำนานนี่ผมผมว่าน่าจะทับกันนับจากเกมที่เล่นไปเมื่อกี้นะคือหมวกเราอะไรเราไม่ออกเลยนะครับแต่ไอความสามารถมันออกนะไอที่ทอยแม่นแม่นขึ้นนะเวลากดคุกคี้นะครับอ่ะ ก็สำหรับคลิปไขรข้อสงสัยก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะถ้าอยากได้อะไรก็คอมเมนต์ววนด้านล่างคลิปนะครับอ่ะก็สําหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ